มาด้วยกันแล้วก็ไปด้วยกันไปเมืองสุพรรณและไปดูรถดี fuso รวมรถรวมมิตร ทุกอย่างมากกว่าที่คิดมากมายที่ kijsetthi
ถ้าคุณและเป็นมนุษย์รถขอเชิญทั้งหมดขับรถมาทางนี้
รถเสียก็จะซ่อมให้จะซื้อจะขายจัดให้อย่างดี
ประสบการณ์ยาวไกลชาวรถไว้ใจและมาหลายสิบปี
เอาซ่อมให้ท่านเชี่ยวชาญเชิงช่างมาที่นี่มีครบทุกอย่าง
พร้อมไปเหนือใต้ทุกทางรถเล็กรถใหญ่พร้อมสร้าง
เชิญมาร่วมทางกับ kijsetthi ซื่อสัตย์ซื่อสัตย์จริงใจบรรทุกถึงใจและกำไรถึงคุณซื่อสัตย์ซื่อสัตย์จริงใจบรรทุกถึงใจกำไรถึงคุณ มาด้วยกันแล้วก็
พิเศษซื้อรถบรรทุกกับบริษัท kijsetthi อะไหล่ยนต์จำกัดทุกรุ่นวันนี้รับบริการจากเราได้ฟรีแบบเต็มๆชนิดที่ไม่มีที่ไหนกล้าให้ส่วนลดอะไหล่แท้ fuso สูงสุดถึง ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ พร้อมประกันภัยชั้นหนึ่งซึ่งมีให้เลือกทั้งบริษัทวิริยะประกันภัยจำกัดมหาชนหรือบริษัทกรุงเทพประกันภัยจำกัดมหาชนหมดปัญหาเรื่องอะไหล่ไม่ต้องเสียโอกาสในการทำธุรกิจหากท่านมีความต้องการที่จะมาซ่อมรถที่ kijsetthi อะไหล่ยนต์เรามีบริการรถยกลากจูงฟรี พร้อมบริการพิเศษกรณีเกิดอุบัติเหตุมีปัญหาเรื่องอะไรโทรปรึกษาเราได้ทันทีเราพร้อมให้บริการอะไหล่แท้ fuso และเรายังเป็นผู้จัดส่งอะไหล่แท้ fuso ให้กับศูนย์ซ่อมมาตรฐานในเครือบริษัทวิริยะประกันภัยจำกัดมหาชนและบริษัทกรุงเทพประกันภัยจำกัดมหาชนพร้อมจัดส่งฟรีทั่วประเทศ
หลากหลายบริการที่ท่านจะได้รับจากเราแค่โทรมาปรึกษากับเราที่โชว์รูม fuso กิจเศรษฐีสุพรรณบุรีครับโทร ศูนย์ สาม ห้า ห้า เก้า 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 ห้า ห้า ครับหรือ ศูนย์ แปด หนึ่ง แปด ห้า เจ็ด แปด สอง ห้า ห้า ครับ
ติดตามข่าวสารโปรโมชั่นต่างๆได้ที่ ดับเบิลยู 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 ดอท เฟซบุ๊ก ดอท คอม สแลช kijsetthi นะคะ ไม่ว่าท่านอยู่ที่ไหนของเมืองไทยเมื่อมาซื้อรถกับ fuso กิจเศรษฐีของเรา
ถ้าคุณเป็นมนุษย์รถขอเชิญทั้งหมดขับรถมาทางนี้
รถเสียก็จะซ่อมให้จะซื้อจะขายจัดให้อย่างดี
ประสบการณ์ยาวไกลชาวรถไว้ใจและมาหลายสิบปี
ซ่อมให้ท่านเชี่ยวชาญเชิงช่างมาที่นี่มีครบทุกอย่าง
พร้อมไปเหนือใต้ทุกทางรถเล็กรถใหญ่พร้อมสร้าง
เชิญมาร่วมทางกับ kijsetthi ซื่อสัตย์ซื่อสัตย์จริงใจบรรทุกถึงใจและกำไรถึงคุณซื่อสัตย์ซื่อสัตย์จริงใจบรรทุกถึงใจกำไรถึงคุณ